สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนนะคะ ช่อง Jane Love Mindmaster กันเหมือนเดิมนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักระยะทางไกลนะคะ วันนี้เจนมี mindset ดีๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่จะทำให้เขาชัดเจนกับคุณนะคะ จริงๆมันมีหลายอย่างนะคะ เป็นปัจจัยที่จะทำให้คุณรู้ได้ว่าเขาชัดเจนกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆ เมื่อคุณมีสิ่งนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องถามเขาค่ะ ว่าเขาชัดเจนกับคุณมากน้อยแค่ไหน หรือเขากับคุณจะเดินต่อกันอย่างไรนะคะ หากคุณมีแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะคะ แล้วใช้ทักษะโลกภายในของคุณนะคะ อี คิว ของคุณวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะคะ คุณก็จะรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในระดับไหนนะคะ สิ่งนั้นที่คุณจะต้องมีนะคะเพื่อนๆก็คือ คุณต้องรู้จักตัวคุณเองค่ะ รู้จักตัวคุณเองว่าคุณเป็นแบบไหน คุณต้องการอะไรนะคะ เมื่อคุณรู้จักตัวเองว่าคุณเป็นแบบไหน คุณต้องการอะไรนะคะ คุณแสดงออกในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เมื่อคุณแสดงออกในสิ่งที่คุณเป็น คนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย เมื่อเขาสามารถรับคุณได้ เขาชอบหรือรักในตัวตนของคุณ รักในสิ่งที่คุณเป็น คุณทั้งสองคนก็จะเดินต่อในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้ง ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ความรักมันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นะคะ มันมีสเต็ป มันมีขั้นตอน มันมีความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นะคะ จงให้เวลากับความรักนะคะ แล้วเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วพัฒนาโลกภายในของคุณนะคะ สิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขกับความรักนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะ และหากใครสนใจนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองจากโลกภายในนะคะ ทางเราก็มีสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือ Audio Book นะคะ เพื่อนๆสามารถพัฒนาตัวเองได้ก็เริ่มต้นจากการเสพสิ่งดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับทุกๆความรัก วันนี้สวัสดีค่ะ